สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็น สองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นตำนานนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่า นะคะที่บอกเล่าต่อๆกันมานะคะ ว่าโดยวาจามีการจดบันทึกและพิมพ์เผยแพร่ในภายหลังมี การกล่าวถึงกาลเวลาอย่างกว้างๆ มีตำนานมี ประโยชน์มากมายในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย แต่ต้องใช้ความระมัดระมัดระวัง และต้องตรวจ สอบกับหลักฐานอื่นด้วยนะคะ สอง จารึก ทำขึ้นเพื่อใช้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคม โดยมีจุดมุ่งหมายนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเอกสารที่ มีความน่าเชื่อถือ เพราะการเขียนขึ้นครั้ง เพราะเขียนขึ้นครั้งเดียว ไม่มีการคัดเลือก การคัดลอก นะคะ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในสมัยสุโขทัย สาม พงศาวดารเป็นการบันทึกเรื่องราวในอดีตภายใต้การอุปถัมภ์ของราชสำนัก เน้นเกี่ยวกับอาณาจักรและกษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรนั้นๆ สี่ บันทึกของชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในดินแดนประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย นะคะได้บันทึกเรื่องราวต่างไว้ แต่ชาวต่างชาติเนี่ยจะมีพื้นฐานทางความคิดและวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันไป จึงต้องระมัดระวังนะคะถ้าเราจะศึกษา บันทึกของชาวต่างชาตินะคะเพราะว่า มันจะผิด นะคะผิดวัฒนธรรมของไทยไปนะคะ ห้า จดหมายเหตุ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ประเภทพงศาวดารแต่ต่างกันตรงที่จดหมายเหตุเป็นบันทึกร่วมสมัยเด่นในเรื่องการให้รายละเอียดและความถูกต้องในเวลาในเรื่องเวลา หก เอกสารทางราชการเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการบริหารราชการและการปกครองที่รัฐบาลมี ต่อข้าราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนั่นเองนะคะ ประเภทที่สองก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี้ยจะมีหลายประเภท มีทั้งโบราณสถาน โบราณวัตถุ เช่น แนวพระราชวังเก่าอย่างเงี้ยนะคะ แนวเมืองเก่า แหล่งโบราณคดีต่างๆ เจดีย์ปรางโบสถ์วิหาร หรือแม้กระทั่งผลงานศิลปะ เครื่องใช้นะคะ เครื่องมือ เครื่องแต่งกายนะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยสามารถนำไปใช้ประกอบการศึกษาในประวัติศาสตร์ไทยในสมัยต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นเพื่อจะให้ได้เข้าใจวิถีชีวิตของคนไทยได้ดีขึ้น นะคะ อันนี้ สำหรับวันนี้นะคะ หลักฐานเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันแล้ว สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ